ที่สี่นะเสมอกันอยู่นะตอนนี้เสมอกันเอ้ยตอนนี้ โอเคครับตอนนี้ เอ่อ คะแนนนะครับ MiTH ตาม พี พี อยู่ หนึ่งศูนย์ ครับ เกมนี้ หนึ่งศูนย์ นี่ไม่ใช่แข่งเกมนี้เป็นเกมที่สองนะเกมนี้แข่งเป็นเกมที่ห้าแล้วครับ เพราะว่าเสมอกันมาตลอดครับเสมอกันบ่อยมากนะ เออนะครับ แข่งกันตั้งแต่ น่าจะเกมที่สี่นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะสี่ครับไม่ใช่ห้าเกมแรกหนึ่งศูนย์เกมที่สองเสมอเกมที่สามเสมอเกมนี้เกมที่สี่ครับ ใช่ครับเกมนี้เกมที่สี่ครับนะแต่ว่าสกอร์มาแค่หนึ่งศูนย์เพราะเสมอกันบ่อยมาก เราได้ดูกันอีกยาวๆนานๆแน่นอนครับนะเออแข่งกันแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้ ตกเครื่องบินตกเครื่องบินกันก็ว่าได้นะแต่เขาไม่กลับวันนี้หรอกเขากลับพรุ่งนี้นะ นะครับไม่รู้เหมือนกัน มาตามนั้นถ้าเครื่องบินไม่ได้ก็เดี๋ยวขึ้นเรือครับ ขึ้นรถไฟก็ได้เออรถไฟไปได้นี่ สิงคโปร์ไปได้ป่าวะผ่านมาเลยเอาไม่ได้นี่หว่า ว่าเครื่องบินนั่งเรือเรือนั่งเรือไปแล้วกันนะ ฟิลิปปินส์ครับบินอย ประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ประเทศอินโดนีเซียนะครับ นั่ง นั่งถ้านั่งเรือเนี่ยมันอาจจะ ถ้านั่งถ้าขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันจะเร็วไปหน่อยนะ แล้วก็นั่ง นั่งเรื่องเรือเนี่ย มันช้าครับ มันจะได้คิดทบทวนอะไรมากๆเนี่ยเออ เขาไม่ชอบเร็วๆครับนะนั่งเครื่องบินมันเร็วไปหน่อยนะเขาไม่ชอบ นะแป๊บถึงเดียวแป๊บเดียวถึงนะประมาณชั่วโมงนึงถึงปะได้ปะไม่ได้สองชั่วโมงอะสามชั่วโมงผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยขึ้นนั่งไปเหมือนกันนะอินโดฟิลิปปินส์เนี่ย นะครับไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ แต่ที่แน่ครับ เออไม่ใช่นะสิงคโปร์นี่หว่ามันมีลอดช่องนะไม่มีลอดช่องนะ เอออินโดนี่มีอะไรนะดึงอีเหนาเซปักตะกร้อ ใช่ไหมมาเลมาเลนั่นมาเลนี่หว่าตะกร้ออินโดอินโดตีแบดแบดมินตันเก่งนะฮะ ฟิลิปปินส์นี่อะไรเก่งวะไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับ เออลืมบอกรถเลย อ่ะ เอ็ม ดี เอช มี Patching สองคัน มี เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม เก้าสิบ สามคัน แล้วก็ทีหนึ่งสองคันนะ สำหรับทีม อ่า พี วี พี ครับ มี ที สามสอง สองคัน ที หกเก้า หนึ่งคัน สิบสาม เก้าสิบ สองคัน และ ที หนึ่ง สองคันครับ รับแซบ จะบอกมาเธอก็คงจะแปลว่าใช่ นี่ครับ มากับซ้ายครับ มาเพียบเลยครับ เจอแล้วครับด้านบนนะครับแป๊บแป๊บนี่นี่นี่ สิบสามเก้าสิบครับ ด้านหลังมีหนึ่งคันครับ สิบสามเก้าสิบ นะ สองคันเลย ตรงนี้ไม่คันแล้ว สามคัน สี่คันครับ เป็นการไฟกันของ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสามเก้าสิบ ทั้งสี่คันครับ ใครจะอยู่ ใครจะไป จะบอกอีกครั้ง ให้เธอได้ฟังก็ได้ บอกอีกครั้งให้เธอได้ฟังก็ได้ ก็ยังครับ ยังซุ่มกันอยู่ แล้วก็อะไรเนี่ยเข็นเข้ามามันมีรางรถไฟกั้นนะเป็นเนินดินสูงครับแล้วก็มีโบกี้รถไฟนะขนน้ำมันเบนซินลิตรละสี่สิบเจ็ดบาทครับมาขาย ตรงนี้นะ ไม่กล้าจะข้ามมาครับเพราะว่าข้ามมาเนี่ย มันอาจจะโดนยิงได้ครับ บอกกี่ครั้งแล้ว ใจเย็นใจเย็น สามนาทีครับ เวลาตอนนี้เหลือประมาณสามนาทีเท่านั้นครับ ก็ยังไม่มีใครตายครับยังอยู่ครบเลย อย่าบอกนะครับว่าจะเสมอกันอีกนะเออ เสมอกันมาสามเกมแล้วไปสองเกมแล้วนะครับ วันนี้เสมอกันบ่อยมากครับ เจอสิบสามเก้าสิบแล้วครับ โอ้แล้วก็โดนยิงครับแล้วก็นี่ฮะสิบสามเก้าสิบครับโดนลุมอยู่สองคันแล้วไปแล้วแล้วชนมาครับอ้อมมาอีกหนึ่งคันแล้วก็ยิงลูกแรกไปไม่โดนครับยังไฟกันอยู่ครับไถๆมาแล้วก็เนี่ยครับเอาตัวเข้าไปไถไว้ไม่ให้ อันนี้หันปืนออกมาได้แล้วก็ตอนนี้เหลือสองต่อหนึ่งครับเข้ามาจะไล่ฆ่า เอ็ม เอ็กซ์ เหมือนกันครับแล้วลูกแม็กครับนะมันต้อง auto load ครับไล่ยิงอยู่มีทีหนึ่งคอยเสริมอยู่แล้วก็นี่ฮะ เอ็ม เอ็กซ์ ฆ่าไปได้ตอนนี้หนึ่งหนึ่งแต่ว่ามี เอ็ม เอ็กซ์ อีกข้างหลังอีกหนึ่งคันครับโอ้โห เอ็ม เอ็กซ์ มาเยอะเหลือเกินครับ ตอนนี้ครับมาสามคันครับแล้วก็ไล่ฆ่าหนีแล้วครับต้องรีบหนีแล้วนะสำหรับทางด้านของทีม พี วี พี ครับระหว่างนี้ต้องหนีมาก่อนรอลูกโหลดครับ นะ delay เซิร์ฟเวอร์ผมไปอย่าเพิ่งมีปัญหาตอนนี้เลยนะ นี่ครับ แล้วมีเพื่อนมาช่วยแล้วครับ เป็น tier หนึ่งครับ มาช่วยเอาอะไรมาช่วยได้ครับ แต่ก็ยิงเข้าเหมือนกัน มาเบรกให้ครับเนี่ยสองต่อหนึ่งแล้วด้านหลังมี เอ เอ็ม เอ็กซ์ เข้ามาฆ่าไปแล้วครับ อู่แล้วก็เนี่ยครับตายสองเลย ตอนนี้ครับ MiTH ครับผมนะฮะ MiTH ครับ นะเก็บไปแล้ว ห้าคันลวดครับ delay เซิร์ฟเวอร์อย่าเพิ่งเด้งตอนนี้ครับ ผมกลัวช่องมันจะดับเหลือเกิน เพราะเมื่อกี้มันดับไปแล้วรอบหนึ่งนะ ขอร้องครับ อย่าดับตอนนี้ครับ เหลือเวลาอีกประมาณ ห้าสิบ วินาทีเท่านั้นครับ เกมนี้ MiTH จะสามารถชนะได้หรือไม่ครับ ถ้าชนะครับ สกอร์จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ
วงแหวนป้อมเสียหาย เราหมุนมันแทบไม่ได้ เราขยับไม่ได้ ตีนตะขาบใช้การไม่ได้ เราอยู่กับที่
แล้วก็เรียบร้อยครับ เหลือทีสามสองคันเดียว น่าจะจบลงแล้วครับ เกมนี้ครับ คาดว่าน่าจะจบลงแล้วครับ นะ แล้วก็ยอมแล้ว จี จี ดับเบิลยู พี ครับ Good Game Will Play ครับ เรียบร้อยไป เป็น อาร์ ที MiTH Front Mission ครับ ที่ตีตื้นขึ้นมาเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วครับ ตอนนี้นะ สถานการณ์ล่า